เอาเข้ามาจุ่มกันเลยครับ ไม่ต้องอายครับ ยิ้มยิ้มๆหน่อยครับ
ครับ ยืนยืนเรียงกันเลยครับ
เข้ามาเลยนะครับเอ้ย
ครับ ครับ ครับ
เจลอาบน้ำก็เจลล้างหน้าเหมือนกันเจลล้างหน้านะจ๊ะเป็นเจลล้างหน้า
มีทั้งขนม มีทั้งเจลล้างหน้า แล้วก็มีรางวัลนะครับ เงินนะครับ เงินสนับสนุนนะครับ ของการจัดกิจกรรมด้วยนะ FC
ย่นเบียตองอยู่จ้าย่นเบียตองอยู่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่เอาไป
เอ้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หมู่หกครับหมู่หก
ยังเหลืออีกหลายกิจกรรมนะทุกคนเหลือตะกร้ออยู่นะ
ถ้าขนมถ้าไม่ถ้าไม่พอเด็กๆมาเอานะครับ ขนมถ้าไม่พอเด็กๆถ้าไม่พอมา
เด็กน้อยนะถ้าบ่พ่อแล้วมาเอาเด้อ
ปีนี้ก็
พอไหมลูก
ปีแรกเนาะ FC
เด็กๆวิ่งมาเอาขนมกับคุณลุงนะครับผมนะฮะขนมเพียบเลยนะฮะ
นี้นะครับ FC
รับแทนจำปาดงเหนือเดี๋ยวจะไปมอบให้ค่ะ
อ่ารับแทนนะครับ
ป้าแตนอยู่ไหนคะไปไหนละ
อ๋อก็รับมอบรางวัลนะครับ การรับมอบรางวัล
ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ต้องรอ
สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับ
หนึ่งสองสาม
ก็มีรางวัลทุกทุกทีมนะ ทุกหมู่บ้านที่มานะครับที่มาร่วมนะครับ
ก็เริ่มเริ่มทยอยมานะคะ
เต๋ออันเส้นเส้นข้างในนะเท่าไหร่อ่ะ
ได้กีฬาอะไรที่แข่ง
ประกาศเลย
อ่าส้มตำนะคะส้มตำมารับรางวัลด้วยนะคะตำบักฮงเดี๋ยวทีมตะกร้อเตรียมตัวนะคะอ่าที่แข่งส้มตำนะคะ ทั้งหมดห้าทีมนะคะ
ตอนนี้
มารับรางวัล
เด็ดกว่างานกีฬาครับ ตอนนี้ลุงพลจะกินข้าวแล้วครับ
อ่าตำบักฮงนะพี่น้องเด้อ
เออลุง
มีหมดห้าทีม
เออ
อ่าเดี๋ยวไม่ได้เขียนชื่อทีมไปเลยนะทีมที่ตำตำใหม่ตำใบมะขามน่ะมีทีมไหมทีมไหนทีมไหนอ่าใบมะขามใช่ไหมมาค่ะมาค่ะ
ตำใบมะขามนะครับ
อ่าอร่อยด้วยแล้วก็มีปิ้งปลาด้วย
อ่า
ทีมทีมที่ปลาร้านัวก็คือทีมแรกอะทีมที่ห้านะปลาร้านัว แต่ว่าถูกใจตำใบมะขาม
ป้าถูกใจตำใบมะขามนะฮะ
ขอเชิญพี่เอ็น
เรามาที่หนึ่งบ้านอะไรเอ่ย
บ้านกุลคำค่ะ
เรือค
ตำส้มตำนะครับ กุลเรือคำลำดับที่หนึ่งนะครับ
เจลล้างหน้านะคะแม่สามท่านเลย อะซองสตสต
ส
สตหนึ่ง
สต
สตคือส้มตำค่ะ
ส้มตำนึกว่าสตางค์นะครับ
อ่าเอาซองด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะมาร่วมกิจกรรมขอบคุณมากค่ะ โอ้โหสุดยอดเลย ได้ค่ะคือปีคือปีนี้เตรียมตัวไม่ทันไม่คิดว่าจะมากันแบบเยอะขนาดนี้แต่ปีหน้าเตรียมไว้เลย อะ ต่อมาค่ะ มาเลยค่ะ แม่
อันนี้รางวัลที่
มา อันที่สองค่ะ
บ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวสั่นอยู่ ไม่ได้เขียนบ้านถามคุณแม่ถามคุณแม่
บ้านอะไรครับ บ้านอะไรแม่ บ้านห้วยน้ำเที่ยง
บ้านห้วยน้ำเที่ยงนะคะ
ห้วยน้ำเที่ยง
แต่รางวัลเล็กๆน้อยๆค่ะ
มีเจลนะครับ
ขอบคุณมากค่ะแม่ขอบคุณมากค่ะอะต่อมา บ้านไหนคะบ้านไหนอีกคุณเมื่อบ่ระบอกสรศรีบอกว่าฮะ
อะ
ส้มตำเหมือนกันเหมือนกันหมดเหมือนกันหมด
มาแล้วครับ ส้มตำ
อะ
บ้านสรศรีนะครับ
ค่อยๆหน่อยกันเจลล้างหน้าค่ะ จะไปเจลล้างหน้านะคะแม่
แล้วเขาไปอีกไหม
อันนี้ค่ะ
มานำกันบ่
ฟังด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะร่วมกิจกรรมสนุกสนานกันเนาะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต่อไปบ้าน
ต่อไปไม่ได้เขียนบ้านค่ะทุกคนอ่าทีมไหนอีกเนาะ ทั้งหมดห้าทีมอะค่ะอ่า
วิ่งแล้วครับ
ทีมไหนยังไม่มารับ มันมันไม่เขียนชื่อบ้านไว้เลยนะเนี่ย ตรงเนี้ย
เขายังมาไม่ถึงมารับแทนนะครับ
รับเทนใช่ไหมไม่ถึงใช่ไหม โอเคค่ะ
อันนี้บ้านอะไรครับ
แล้วคุณเราทำที่สองโอ้ใช่ใช่คุณเราทำมีสอง โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขุดเรือคำมีสองทีมนะครับ
ขอบคุณที่มาร่วมงานนะคะอันสุดท้าย ขอบคุณมากค่ะอ่าอีกหมู่บ้านหนึ่งอะ
บ้านอะไรบอกเขาเลย บ้านอะไร
บะ
คิดชื่อบ้านไม่ออกเลยเพราะว่าแกบอกว่าเป็นทีมไง
มีมีตำส้มตำใครอีก อ่าจำประดงมารับหน่อยครับมา
กระดงเหนือมาค่ะมา
จำปาดงเหนือ
เอาให้เขามาก่อนให้เขามาก่อน
อะอะให้เพื่อนกระโดดเชือกโอ้ยเนาะ
ไอแมนค่อยเนาะกำกับเส้นจนไม่ดู
อันนี้ค่ะเนี่ยอ่าส่งตัวแทนมารับนะคะ
สี่เมตร
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากมากมากเลย ขอบคุณมากค่ะสำหรับปีนี้เกินคาดมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีมทีมตะกร้อเขาเจ้าอัน
สิบ
สุสายยูทูบเบอร์เขาเจ้าตั้งทีมเลยนะยูทูบเบอร์ไปไม่ใช่ปะอาจจะมีแข่งกับทีมนี้แข่งกับ เอ่อไหนเอ็นหมู่ไกแดนใช่ไหมห้วยน้ำเที่ยงใช่ไหมอันนี้ทีมจากไหนคะห้วยน้ำเที่ยงใช่ไหม
ทีมห้วยน้ำเที่ยงมารอแล้วนะครับ
ไปแข่งกับกับ กุลคำหรือเปล่าหรืออะไรแดนแดนตะกร้อห้วยน้ำเที่ยงแข่งกับอะไรกับใคร กับยูทูบเบอร์จะลงเหนือเหรอ ให้เขาแข่งกันก่อนเนาะเราค่อยแข่งทีหลังเพราะเราไม่เก่งนะ
ครับใช่ฮะ
เดี๋ยวเราเรากำลังตีเส้นสนามอยู่ครับ
จำประดงเหนือนะคะไปตองยังไม่ได้ใส่
ห้วยน้ำเที่ยงเจอจำปาดงเหนือนะครับตะกร้อคู่แรกนะครับ
เพราะว่าใส่ทีเดียวเพราะว่ามันคือมัน
กำลังตีเส้นนะครับ FC
รายใหญ่ขึ้นไปแล้ววอลเลย์บอลคือเยอะมาก
อ่า กำลังทำเส้นนะครับ เพราะว่าใช้
จำปาดงเหนือนะคะ ทีมตะกร้อจำปาดงเหนือ
สนามวอลเลย์บอลนี่แหละครับนะฮะ FC
เดี๋ยวเน็ตตะกร้อมันมีแล้วมันไปไหน อันนี้วอลเลย์บอลมันใหญ่ โอ้โหไม่ใช่ อันนี้ตะกร้อมาโคตรพ่อแท้สิเสื้อพ่อพ่อไม่เสื้อเมียแต่เนี่ยเนี่ยเนี่ยตะกร้อยังไม่เน่าขนาดนี้ก็ตาไล่เบิ่นตัว
นี่
โคตรพ่อแท้
โอ้เอาแล้ว
ย่อทำทาต่างจาก
เดี๋ยวมีแข่งมวยต่อ
โคตรพ่อวะชื่อไม่เบิดเลยอะเอาไว้ไหนไว้ไหน
เนี่ย
เน็ตตะกร้อ
นี่ไงก็เน็ตนี่แหละ
มันไม่ได้มันยาวหรือก็ตาลายเข้าใจผิดนักกีฬาก็งงเลย
อ่าก็เอาแป้งโรยเส้นดิ
ไม่ไม่ไม่ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนนั่นเลยลุง เปลี่ยนเน็ต เลยต้องเปลี่ยนเน็ตเลยไม่งั้นเขาจะงงเวลาเขาเตะ
ไอป้าเอาตะกร้อมาให้เขาลองก่อนนะป้าเขามารอ
ไอ้ตะกร้อตะกร้อตะกร้อมีอยู่สองอันลูก
เขามารอเตะแล้ว เอาเอาตะกร้อ
เนี่ยนะไปแขวนไว้บนตั้งบ่ปวดโพ่เลย
เอาเอาตะกร้อมาให้เขาเล่นก่อนนะ
แขวนตั้งนานหันมานึกว่าสัตว์แขวนเน็ตตะกร้อที่ไหนได้ แขวนวอลเลย์บอลปวดโพ่ข่อยมีให้เบิดผู้ละ
เอาแก้แก้โอ้
ฮะแก้บ่
เดี๋ยวปีหน้าเราจะทำสนามมาได้สามอันตะกร้ออันหนึ่งวอลเลย์บอลอันหนึ่งแล้วก็ฟุตซอลอันหนึ่งเลย
แก้เลยแก้เลย
เปตองด้วย จะได้แยกสนามกันจะได้ไวๆปีนี้มันไม่น่าเชื่อว่า
เปลี่ยนเน็ตพอดีป้าซื้อมาอยู่แต่ว่าเราไม่รู้นะฮะ
สามคู่ ยูทูบเบอร์ก็
ป้าก็ให้เปลี่ยนจากเน็ตตาข่ายของวอลเลย์บอลนะออก
เอาไปรุ่นหน่อยเพราะว่าสนุกไปด้วยจะได้
เพราะว่ามันจะลายตา เพราะว่ามันเป็นตาข่ายสำหรับตะกร้อต่างหากนะครับวอลเลย์บอลก็ต่างหากนะครับ
บ่าวโน่บ่าวโน่หยุดชงกาแฟก่อนเนอะ
ก็ประมาณนี้นะ FC ทางบ้านนะฮะ
เอาชาเขียวมาให้ป้าหน่อยบ่าวโน่นะ
ด้วยนะครับฝากเป็นกำลังแรงใจนะครับ
ขอชาเขียวแก้วหนึ่ง
ให้กับทีมช่างของเราด้วยนะครับ แล้วก็นักกีฬาทุกท่านด้วยนะครับ